สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้ประโยชน์ของต้นไม้กันอีกนะคะ ประโยชน์ของต้นไม้ ต้นไม้ ถ้าเป็นต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ จะเป็นที่อยู่ของนก กระรอกนะคะ บางครั้งก็เป็นพวกลิงค่าง ถ้าเป็นสัตว์ป่านะคะ ผึ้งก็ทำรังอยู่ที่ต้นไม้ แล้วก็ต้นไม้ใหญ่ๆ อย่างช่วยให้ร่มเงา แก่สัตว์และคน และก็ช่วยลดโลกร้อนนะคะ ภาวะโลกร้อน ถ้ามีต้นไม้เยอะๆ บรรยากาศก็จะชุ่มชื่นนะคะ เอ่อ ต่อไปก็เป็น เอ่อ ประโยชน์ของต้นไม้ ไม้ใหญ่ๆเราก็เอามาแปรรูป ทำเป็นบ้าน เป็นที่อยู่ของคนนะคะ เป็นคอกสัตว์ เป็นคอกสัตว์ คือทำเป็นบ้านของสัตว์เลี้ยงต่างๆนะคะ เช่นบ้าน สุนัข บ้า เอ่อ เล้าไก่ คอกวัว อะไรอย่างนี้นะคะ เป็นต้นค่ะ ต่อไปก็ใช้เป็น เอ่อ เอามา เอามาเป็นเฟอร์นิเจอร์นะคะ เครื่องประดับต่างๆ เช่นเก้าอี้ โต๊ะ เตียง ตู้ บางครั้งก็เอาไปทำรั้วบ้าน ทำเรือ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปเรามาลองฟังคำคล้องจองนะคะ แม่ครูมีคำคล้องจองให้เด็กๆฟังกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยนะคะ
คำคล้องจองต้นไม้ ผู้แต่ง ธารารัตน์ โพธิ์ประสาท ต้นเอยต้นไม้ใหญ่ มีกิ่งใบและดอกผล มีรากและลำต้น ให้ทุกคนได้ร่มเย็น กินน้ำเป็นอาหาร จะเบ่งบานให้เราเห็น แสงแดดก็จำเป็น ทุกเช้าเย็นหมั่นดูแล